ต่อไปครับเป็นวิธีการปลดล็อก map ลับของ map ปีศาจวัวนะครับ ก็ warp ไปที่ map ไม่ต้อง warp อ่ะมันคือ map เริ่มต้นอ่ะคุณจะเจอกับไอ้นายพลวัว และคุณก็จะต้องสู้กับมันครั้งหนึ่งพอสู้กับมันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะยืนให้คุยก็คุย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 ซ้ำๆให้มันจบนะครับพอคุยจบปุ๊บให้คุณมาสำรวจศาลเจ้าแรกศาลเจ้าเดิมนั่นแหละแล้วก็กดพักครับ เพื่อให้เกมมันเปลี่ยนเวลานะพอเกมมันเปลี่ยนเวลาปุ๊บเนี่ย ไอไอเจ้าปีศาจวัวไม่ใช่สิไอนายพลวัวเนี่ยมันก็จะ ยืนอยู่ตรงไหนเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับให้เราเนี่ย ไปไปคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งไม่ใช่คุยกับเขารอบเดียวคุยหลายๆรอบเลย เอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันน่าจะอยู่ อันนี้คือจุดแรกที่เราคุยนะจุดแรกที่เราคุยจะอยู่แถวๆนี้จุดแรกที่เราเจอนะครับจุดที่สองเนี่ยมันน่าจะอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมพาวิ่งไปนะครับ จุดที่สองเนี่ยมันน่าจะอยู่บริเวณถ้าเราวิ่งมาแล้วเนี่ยอ่ามันจะมีอยู่ตรงนู้นครับไอ้ต้นไม้ที่มันเป็นงอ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 เป็นเหมือนตัว เอส เนี่ยนะ เออมันจะยืนอยู่แถวๆนี้ครับ บนเนินเนี่ยบนเนินเนี่ย อ่ามันจะยืนอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เออตรงนี้เลยตรงริมผานี่เลยริมผาที่มันมีกั้นไม้อยู่เนี่ยครับตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยแล้วก็คุยซ้ำๆคุยได้หลายรอบนะคุยจนมันพูดคำเดิมครับเออ เอ็น พี ซี ทุกตัวให้คุณคุยหลายๆรอบคุยหลายรอบเพราะบางทีมันจะต้องคุยหลายรอบถึงจะ ปลด quest นะครับ หลังจากนั้นครับให้คุณ warp ไปที่นี่ครับไอเชนพาส สาม นะครับไอเชนพาสสามนะครับ แล้วก็ให้ วิ่งไปตรงที่มันมีหอนะวิ่งไปตรงที่มันมีหอหอคอยเนี่ยนะ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะพาเราลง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 ไปที่ปราสาทของ นี่น่ะ แม่นางพัดเหล็กด้วยนะ เออวิ่งวิ่งลงลงไปเรื่อยๆครับ มันก็จะไกลหน่อยนะครับประเด็นคือเราจะต้องไปคุยกับปีศาจวัว อ่าไม่ใช่สิไอ้นายพลวัวอีกอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ยืนอยู่ที่เดิมแล้วทีเนี้ยมันจะไปยืนอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วระหว่างที่คุณเล่นในแมปปีศาจวัวนี้นะถ้าคุณเจอรถเข็น ที่มันเป็นรถเข็น รถรถม้าตัวใหญ่ที่มันเป็นบอสย้อมแมวอ่ะให้สู้กับตัวเนี้ย ให้สู้จนชนะทุกครั้งนะครับ บางตัวมันจะบังคับให้สู้อยู่แล้วบางตัวเหมือนจะบังคับหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าให้สู้ให้หมดเพราะว่าตาม quest มันจะต้องสู้กับรถเข็นพวกนี้ให้หมดนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่สู้ไม่ครบเนี่ยก็จะไม่ผ่านไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีรถเข็นให้สู้ตัวหนึ่งพอสู้เสร็จมันจะมี พี่วัวเนี่ยเขายืนอยู่แถวเนี้ยนะครับก็คุยกับเขาให้หมดถ้าไม่เจอตรงเนี้ยให้ลองไปกลับไปเช็ค ก่อนหน้านี้ว่าไอ้จุดที่มันยืนหน้าผาไอ้ตรงหน้าผาก่อนนั้นเนี่ยพี่วัวยืนอยู่ตรงนั้นไหมสองจุดเนี้ยครับ ลองไปเช็คดูแล้วก็คุยกับเขาให้หมด พอคุยกับเขาเสร็จนะให้มาที่ตรงนี้ครับ Fallen Furnace Crater เนี่ยนะเออจากนั้นนะครับพอว้ามาแล้วเนี่ย ให้วิ่งลงไปข้างล่างครับ ให้วิ่งลงไปข้างล่าง แล้วก็วิ่งไปตามทาง อันนี้ไกลหน่อยนะ ถ้าใครที่ดู ใน YouTube แล้วก็รู้สึกว่ามันช้าไปนิดนึงนะ เพราะว่าทางมันไกลเนี่ยก็ขอให้กดเร่ง speed หรือกดข้ามเอานะครับ หลักๆคือเราจะต้องวิ่งย้อนกลับไปถึงจุดที่มันมีไอ้ลูกบอลกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ ที่มันมันเป็นหน้ารำคาญเนี่ย ลูกบอลที่เราโดนทีเดียวตายมันกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยนะ ให้เราวิ่งไปจนถึงจุดนั้นแหละ ซึ่งก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ จะสังเกตว่ามันจะมีคล้ายๆเป็นเสาเจดีย์ ที่มันตั้งตรงๆเนี่ยนะ เออ มันอยู่ตรงนั้นแหละครับ จุดที่เราจะต้องไปนะครับ ไม่ใช่อันที่เอียงๆนะ อันที่ตรงๆนะครับ เนี่ยเนี่ย อันเนี้ย อันที่มันตรงๆเนี่ยครับ พอเราไปถึงปุ๊บเนี่ย ให้สังเกตทางซ้ายนะครับ พอเราไปถึงปุ๊บให้สังเกตทางซ้าย อ่า อันเนี้ย อันเนี้ยผมมาถึงแล้วเห็นไหม แล้วก็ให้สังเกตทางซ้าย มันจะมีทางให้เลี้ยวแล้วก็ให้ลงไป นะครับ เราก็ วิ่งลงไปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มันก็จะเป็นเนินลงไป ระหว่างทางก็อาจจะมี mini boss มีมอน มีอะไรก็แล้วแต่ก็สู้ๆไปครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ quest แต่อย่างใดนะ เออ ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ quest แต่อย่างใด คุณจะสู้ไม่สู้กันแล้วแต่ เราพยายามหาทางที่มันจะไปต่อเรื่อยๆให้ได้นะครับ บางทีอาจจะต้องอ้อมนิดนึง มันก็จะมีก้อนหินมีอะไรขวางนะครับ มีศัตรูขวางอะไรก็ว่าไป แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ พยายามหาทางลงไปเรื่อยๆครับ พอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย มันจะมีมอนโผล่ประมาณนี้ แล้วก็เราอาจจะต้อง เบี่ยงไปทางขวาขวานิดนึงนะ ทางไปต่อมันจะออกล่างขวานะครับ ล่างขวา อ่า แล้วก็วิ่งไปตามทางเรื่อยๆครับผม วิ่งไปทำตามทางเรื่อยๆ มันจะลงไป ทางมันจะดิ่งลงไป ดิ่งลงไป ดิ่งลงไปนะ มันจะดิ่งลงไป นะครับ มีมอนมีอะไรก็ หายตัววิ่งผ่านไปนะครับ พอเราวิ่งมาจนถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย มันจะมีศาลเจ้าอยู่ ซึ่งเห็นชัดมากครับ อยู่ตรงนี้แหละ ข้างทางเนี่ยเห็นชัดมาก อันนี้ไม่ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ซึ่งศาลเจ้าเนี้ยจะมีชื่อว่า ชื่อว่าอะไร ชื่อว่า Cooling Slope ครับ ถ้าใครมาถึงจุดนี้แสดงว่า ถูกแล้วนะครับ Cooling Slope ซึ่งถ้าเรามาแล้วก็เราทำ quest ทุกอย่างถูกต้องนะครับ คุยกับพี่บัวได้ถูกต้องเนี่ย เราจะเจอกับบอสรถเข็น ตัวสุดท้ายครับ ตรงนี้ครับ รถเข็นตัวสุดท้ายตรงนี้ครับ เนี่ยนะ ตรงหน้าประตูเนี่ยมันจะมี cutscene ออกมา แล้วก็เราจะได้สู้กับบอสตัวสุดท้ายครับ เมื่อเราสู้กับบอสเสร็จมี cutscene คุยอะไรเสร็จเนี่ย เราก็จะสามารถเข้าประตูนี้ได้ ซึ่งตอนแรกประตูเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นม่านน้ำแข็งบังอยู่นะครับ เราจะเข้าไปไม่ได้ เป็นกำแพงน้ำแข็งบังอยู่ แต่พอเราทำ quest เสร็จเราก็จะเข้าไปได้ แล้วก็ไปจัดการสู้กับศัตรูนู่นนี่นั่น แล้วก็ได้รับรางวัลกลับมาครับ